คุณเคยสงสัยไหมว่าในศตวรรษที่ 21 ที่โลกหมุนเร็วขนาดนี้ การเรียนในห้องเรียนแบบเดิมๆ ยังเพียงพออยู่หรือเปล่า ทั้งเรื่องเทคโนโลยี เศรษฐกิจ และสังคม ที่เปลี่ยนแปลงไปในทุกวันทำให้ทักษะที่เราเคยมีอาจไม่เพียงพออีกต่อไป นี่คือเหตุผลที่การศึกษาในยุคนี้ไม่ได้เน้นแค่เนื้อหาทางวิชาการ แต่ต้องพัฒนาทักษะที่หลากหลาย ทั้งการคิดวิเคราะห์ การทำงานเป็นทีม การใช้เทคโนโลยี และที่สำคัญคือ ทักษะแห่งชีวิต และอาชีพที่จำเป็นต่อการอยู่รอด และประสบความสำเร็จในอนาคต จึงเกิดเป็นหลักสูตรกิจกรรมพัฒนาทักษะแห่งอนาคต วิถีคนแก่งสร้างสรรค์ แก่งครีเอทีฟของโรงเรียนแก่งหางแมวพิทยาคาร จุดเริ่มต้นของกิจกรรมนี้มาจากการเข้าร่วมโครงการโรงเรียนมาตรฐานสากล หรือ World Class Standard School ที่เป็นกลไกสำคัญในการยกระดับคุณภาพการศึกษาไทย ให้เทียบเท่าระดับนานาชาติ และหนึ่งในโรงเรียนที่โดดเด่นก็คือ โรงเรียนแก่งหางแมวพิทยาคาร ซึ่งได้รับรางวัลคุณภาพ OBEC QA ในปี 2563 โรงเรียนของเราเล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาทักษะในด้านต่างๆของนักเรียนมาโดยตลอด จึงได้จัดกิจกรรม Independent Study หรือ IS เพื่อให้นักเรียนได้ค้นคว้าและสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง โดยมีคุณครูเป็นผู้สนับสนุนและให้คำแนะนำ จากความสำเร็จที่ผ่านมา โรงเรียนจึงได้ขยายผลสู่หลักสูตรที่ครอบคลุมทุกระดับชั้น ภายใต้ชื่อ หลักสูตรกิจกรรมพัฒนาทักษะแห่งอนาคต วิถีคนแก่งสร้างสรรค์ แก่งครีเอทีฟ ซึ่งมุ่งพัฒนาทักษะพื้นฐานที่สำคัญในศตวรรษที่ 21 ได้แก่ 3 R's 8 C's ที่ครอบคลุมทักษะรอบด้าน ตั้งแต่การคิดเชิงวิพากษ์ การสื่อสาร การทำงานเป็นทีม ไปจนถึงคุณธรรมและจริยธรรม เราเชื่อว่าการพัฒนาทักษะเหล่านี้เป็นรากฐานสำคัญที่จะหล่อหลอมให้นักเรียนของเราเป็นนวัตกร ที่ไม่เพียงแค่รับความรู้ แต่สามารถสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาชุมชนของตัวเองได้อย่างยั่งยืน แล้วเบื้องหลังการขับเคลื่อนกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ เป็นผลมาจาก KMPS Model ซึ่งเป็นแนวทางการบริหารจัดการที่เราใช้ในการพัฒนาหลักสูตรนี้ เริ่มจาก K การประเมินความรู้ Knowledge Assessment โดยการประเมินทิศทางการพัฒนาโรงเรียน จากการวิเคราะห์สภาพแวดล้อม หรือ SWOT Analysis เพื่อกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมายที่ชัดเจน รวมถึงการวิเคราะห์กิจกรรม IS เดิม เพื่อหาจุดแข็งและข้อจำกัด นำมาเป็นข้อมูลในการออกแบบกิจกรรมใหม่ให้ดียิ่งขึ้น ต่อมาคือ M การจัดการ Management เรานำแผนที่วางไว้ไปสู่การปฏิบัติ โดยสร้างหลักสูตรกิจกรรมพัฒนาทักษะแห่งอนาคต ที่มีหัวข้อแตกต่างกันไปในแต่ละระดับชั้น ตั้งแต่เรื่องครอบครัวของฉันสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ไปจนถึงการทำโครงการสร้างสรรค์สังคมสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 หัวใจสำคัญของกระบวนการนี้คือ P การมีส่วนร่วม Participation เพราะทุกคนในโรงเรียนทั้งผู้บริหาร คุณครู ไปจนถึงผู้ปกครอง และคณะกรรมการสถานศึกษา ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการร่วมคิด ร่วมวางแผน และร่วมตัดสินใจ เพื่อให้มั่นใจว่าหลักสูตรนี้จะตอบโจทย์ความต้องการของผู้เรียนและชุมชนอย่างแท้จริง และสุดท้ายคือ S การพัฒนาอย่างยั่งยืน Sustainable Development เรามีการติดตามผลการเรียนรู้ และสรุปผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องในทุกสิ้นปีการศึกษา เพื่อนำมาปรับปรุงและพัฒนารูปแบบกิจกรรมให้ดียิ่งขึ้น ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลง และสร้างทักษะที่ยั่งยืนให้แก่นักเรียนทุกคน ผลลัพธ์ที่ได้จากการดำเนินการนี้ พบว่านักเรียนของเรามีพัฒนาการทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 ชัดเจน ทั้งด้านการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา การสื่อสาร และที่สำคัญคือ ความคิดสร้างสรรค์ พวกเขาไม่ได้เป็นเพียงผู้รับความรู้ แต่เป็นผู้ที่สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในสถานการณ์จริง สร้างสรรค์นวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนของตนเอง และนี่คือความมุ่งมั่นของโรงเรียนแก่งหางแมวพิทยาคาร ในการวางรากฐานให้ผู้เรียนมีความยืดหยุ่นทางความคิด มีจิตสำนึกต่อสังคม และมีความสามารถในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ทั้งสำหรับตัวนักเรียนเอง ชุมชน และประเทศชาติ เพราะการศึกษาที่ดี คือการเตรียมพร้อมให้เด็กทุกคนเติบโตไปเป็นพลเมืองโลกที่มีคุณภาพ และสามารถสร้างอนาคตของตัวเองได้อย่างภาคภูมิใจ Green White Society วิถีคนแก่งแห่งอนาคต